เออ นี่นี่นี่น้ำตก เฮ้ย ชันตะเถนวะเนี่ย
น้ำตก
ชันตะเออ ชันตะเถนน่ะ
จะว่ายน้ำไม่เป็น
น้ำตก น้ำตกค่ะ Waterfall ชันตะเถนชัดๆเนี่ย เฮ้ย บรรยากาศนี่ชันตะเถนชัดๆเลยนะเนี่ย
หนาวแล้วอ่ะเธอ
Welcome to ชันตะเถน เนี่ยชันตะเถนชัดๆเลย
เออชันตะเถนก็อย่างเงี้ยแหละ
เอ อ
สูบน้ำไปปล่อยยีดอก
ชันตะเถนนะคะ
เดินขึ้นไปไกล
เรามาชันตะเถน
ไปดูเขาสูบน้ำปล่อยนะใส่หิน
เดินไกลแบบเท่านี้เลยนะชันตะเถน
พอไปถึงโอ้ยหาลากเลย
เอาเท้าจุ่มแล้วแค่ข้อเท้าอ่ะ น้ำมันอ่ะ
สมหญิงเข้าไปเกาะหินกันเต็มเลยเฮ้ย